สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะอยู่กันที่เพชรยนต์นะสาขาสุวินทวงศ์46นะคะสาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่นะคะเป็นสาขาที่3นะ สาขานี้บอกได้เลยมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า500คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะเกรด A คัดคุณภาพนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีน้ำท่วมนะคะแนะนำนะคะออกรถกับเราได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะส่วนใครนะคะที่คิดว่าอ๋ออยู่ไกลจะออกรถกับเราได้หรือเปล่าอันนี้คุณพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะพี่เรามีไฟแนนซ์นะคะวิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญา ถึงบ้านกันนะคะคุณพี่ไม่ต้องกังวลเลยหากไม่สะดวกมาคุณพี่อยากดูรถสามารถวิดีโอคอลดูรถกับหนูได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะเจ้า Isuzu mu-x 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา พาไปดูนะคะว่าภายในมีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะแล้วสเปครถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะกับที่โซนด้านหน้านะคะสำหรับเจ้า Isuzu mu-x 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะคะ โซนด้านหน้านะคะจะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ LED projector มาให้นะคะไฟนะคะบอกได้เลยว่าใสกิ้งนะคะไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดนะคะ มา และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะกระจังหน้านะคะโซนด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะกับเจ้า Isuzu mu-x 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะคะทะเบียน 7กไก่ยอยักษ์2133นะคะใครนะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเบอร์โทรนะคะที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ 0640720512 นะคะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆกันนะคะกับเจ้าคันนี้นะคันนี้นะคะบอกได้เลยนะขับขี่สะดวกนะคะขับขี่ง่ายนะคะโฉบเฉี่ยวนะคันนี้บอกได้เลยออปชั่นมีมาให้ครบนะคะใครที่ชอบรถยนต์อเนกประสงค์รถยนต์ครอบครัวนะคะกำลังมองหารถยนต์7ที่นั่งนะคะน้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะต่อไปนะคะเราจะพามาดูกันที่โซนล้อนะคะล้อคันนี้นะคะจะได้มา ในขนาดนะคะล้ออัลลอยขนาด18นิ้วนะคะขนาดยาง 265/60 นะคันนี้นะ ซุ้มล้อนะคะบอกได้เลยว่าใหม่นะคะโช้คนะคะใหม่ไม่มีรอยนะคะไม่มีผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะคันนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้นะคะกระจกนะคะมาพร้อมนะคะกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะสามารถปรับพับพร้อมไฟเลี้ยวได้นะคะโซนด้านข้างนะคะสีไม่เคยทำนะคะมี บันไดขึ้นให้ มือจับประตูนะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคันนี้มือจับประตูจะเป็นสีโครเมียมมาให้นะคะสวยนะคะเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้นะพี่ซื้อรถกับน้องนะคะสบายใจได้เลยนะเดี๋ยวเราจะพามาดูเม็ดอาร์ตกันนะคะบอกได้เลยรถคันนี้เดิมเดิมทุกจุดนะคะไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะน้องจะแกะกันให้ดูนะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ๋อแกะยากนิดนึง เม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลยนะ ไม่ผ่านการทำสีแต่อย่างใดนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add เบอร์ add ไลน์มาได้นะคะ น้องพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงนะ แล้วเราไปต่อกันนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยสภาพ like new นะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ราคาประหยัดไม่ต้องไปออกป้ายแดงค่ะพี่ ออกมือสองคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะคะ เกรด A เหมือนกัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะคะ เอาไปตรวจเจอว่ารถ ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ บอกได้เลยทางบริษัทเรานะคะ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ ต่อไปเราจะพาไปดูโซนด้านหลังกันนะคะ อันนี้เป็น มือจับจะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะคะล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะ แล้วเราจะมาดูโซนด้านหลังนะคะ ว่าสามารถเก็บของได้จุได้เยอะขนาดไหนนะคะสำหรับสายที่เดินชอบไปเดินเที่ยวต่างจังหวัด หรือชอบออกนอกเมืองนะ คันนี้ขับสะดวกสบายแน่นอนนะคะ สมรรถนะการขับขี่ก็เป็นเลิศนะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูโซนด้านในกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ เบาะนะคะ ปรับพับได้นะ คันนี้เบาะปรับพับได้นะคะ อันนี้เป็นโซนด้านหลังปรับเบาะขึ้นมาแล้วยังสามารถวางกระเป๋าได้อีกถึง 2-3 ใบเลยนะคะ คันนี้ถือได้ว่าตอบโจทย์นะสำหรับการ เดินทาง สำหรับรถครอบครัวนะ เบาะพับได้นะคะ พับลงไปแล้วนะ บอกเลยว่า เก็บกระเป๋าได้เยอะมากคันนี้ เก็บกระเป๋าได้ถึง 7-8 ใบเลย ปรับเบาะแล้วนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ เดิมๆไม่ผ่านการทำสีนะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะ อาจจะมีริ้วรอยการตามการใช้งานบ้างน็อตไม่เคยขยับนะคะ คันนี้น็อตไม่มีขยับเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซน ผู้โดยสารด้านในกันบ้างนะคะ นี่เปิดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นลายไม้นะคะ มือจับประตูภายในจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เบาะภายในนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจให้นะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายแน่นอน น้องนะคะ เป็นคนที่ตัวสูง 170 นะ 170 นะคะ นั่งเข่าไม่ติดนะคะ เข่าไม่ชน เหลือๆ สบายๆนะคะ มีช่องชาร์จไฟมาให้นะคะ 150 โวลต์นะ และมีหน้าจอมาให้นะคะ คันนี้มีหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะ คันนี้เป็นขนาด 10.1 นิ้วนะ มีไฟส่องสว่างนะคะ โซนด้านหลังมาให้นะคะไฟส่องสว่างโซนด้านหลังมาให้นะคะ 2 อันนะ มีช่องแอร์ให้นะคะ คันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระ เบาะ ด้านหน้ามีให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านหน้านะคะ ว่ามีออปชันอะไรให้เราบ้างนะคะ กับเจ้า Isuzu mu-X 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องกันให้ดูนะ คันนี้บอกได้เลยมาพร้อมออปชันมีมาให้ครบนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะ พวงมาลัยเป็น multifunction มีแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถ กดรับ โทรศัพท์ได้นะคะ รับโทรศัพท์ได้ เบาเสียงตรงนี้ได้ผ่านพวงมาลัยนะ ทุกอย่างมี ระบบควบคุมบนพวงมาลัยให้หมดนะคะ อันนี้หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 148,000 นะคะ 148,000 นะคะ มีหน้าจอ Android ขนาด 8 นิ้วให้นะคะ คันนี้นะ หน้าจอสัมผัสนะคะ แอร์นะคะ เป็นออโต้นะคะ เป็นออโต้นะ นี่สามารถปรับระดับได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเป็นเบรกมือนะคะ คันนี้เป็นเบรกมือนะ โซนด้านหน้านะคะ ก็คอนโซลนะคะ จะเป็นบุนุ่มสีดำนะคะ มีเจ้า กระจกมองหลังแบบตัดแสงให้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ออปชันมีมาให้ครบนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบนะ รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ เราแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 148,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 659,000 นะคะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาก็อยู่ประมาณ12,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้า ฝากระโปรงนะว่า น็อตเคยขยับหรือเปล่า น็อต ฝากระโปรงเคยเปิด เคยถอดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่โซนด้านหน้านะคะเรามาต่อกันที่โซนด้านหน้านะคะ มาดูกันที่ฝากระโปรงเรามาเริ่มกัน ที่ตัวน็อตเลยนะคะ ว่าน็อตคันนี้นะคะ ไม่เคยมีขยับนะ ไม่เคย ถอด ไปทำไปซ่อมไปพ่นสีหรือไปทำอะไรแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะ สามารถติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ 0640720512 นะคะเรามาดูโซนห้องเครื่องกันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ใหม่ใหม่แน่นอนนะคะ การดูแลใช้งานนะคะสำหรับเจ้าของคนเก่าบอกเลยว่าดูแลมาอย่างดีนะคะ คันนี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง ได้เลยนะ หรือใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ที่อยากได้เป็นFortuner หรืออยากได้เป็นตัวไหนนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับน้องได้นะน้องมีรถให้เลือกทุกคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Isuzu mu-x 3.0 Navi นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ คันนี้บอกได้เลยนะคะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง เริ่มต้นเพียงประมาณ 13,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ น้องฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ วันหลังนะคะ เราจะมาอัปเดตรถ SUV นะคะ เข้าใหม่ให้ได้ชมกันอีกนะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ แอดเบอร์ แอดไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ น้องพร้อมให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ